สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะผมจะบอกว่าเร็วๆนี้ผมจะมีการจัดแข่ง Rust นะฮะซึ่งอยู่ในช่วงวางแผนและเตรียมงานนะครับผมเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารผมได้ทุกช่องทางนะครับว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่าจะเป็น Discord นะครับทางที่ดีก็จอย Discord มาด้วยนะครับผมจะได้รู้ข่าวสารเนี่ยคร่าวๆเนี่ยดูทิศทางโหวตน่าจะเป็นแนว feel แบบว่า raid กันฟาร์มกันก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะรอติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะเฮียของจริงอะครับคุณผู้ชม ไว้นี้ก็คือเป็นไว้ที่รีบูปินนะครับทุกอย่างคือจะไม่มีในสมองเราต้องหาปืนหาอะไรใหม่หมดเลยนะครับทุกคนต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะแล้วตอนนี้ทุกคนดูสิครับคือแผนที่มันปรับใหม่นะครับเกม Rust เนี่ยโอ้โหโคตรสวยดูดีมีออร่าโหหิมะแบบว่า ดูดีว่ะ
นี่มาเออ
มาข้างบนครึ่งหนึ่งอะ
อ๋อเฮ้ยจุดดำๆนั่นคืออะไรอะ
เส้นหมอยเส้นหมอยของเทวดาเทวดาสร้างแมปแล้วหมอยกระเด็น
ถนนแม่งดำ
ผมชอบธรรมชาตินะคือเกม Rust มันเป็นเกมที่มีธรรมชาตินะฮะคนฟัง
ไม่เจอเลย
อ่านปากผมนะฮะ
เหี้ยเราสร้างเมืองตรงที่สามไม่เราคุมหมดเลยได้ตอบ
ธรรมชาติ นะครับคือธรรมชาติมันช่างจะ
เส้นทางการค้าของคนมาเพราะว่าแค่นี้ใครกล้าเข้า
อ่า สุดยอด
อ่า
เฮ้ยไอ้ที่นี่มีชุดเหลือง
ผมมีลูกซองนะ
โอ้โห กำลังจะพูดว่ากูกำลังจะไม่ตายแล้วก็จะไปเอาโพสแล้วกำลังจะตายแล้ว ผมขอร้องต่อพระเจ้าให้เขาหยุดเฮ้ยมันมีไอ้เหี้ยมีคอสโบแล้วอะ
เทคเองอะไรวะเนี่ย
ของ
ปิดเสียง
มึงมันคอยกูจะฆ่ามึงมึงมันคอยกูจำกูว่ากูจะฆ่ามึงผมรอส่งชื่อเลยนะฮะแต่ปรากฏว่ามันไม่ซ้ำผมวิ่งหนีหน้าตาเฉยไปเลยผมนั่งงงนะครับว่าทำยังไงดีวะเนี่ยเอ้ยชื่อก็ไม่รู้นะครับ ลุกขึ้นมาเพื่อนเจ้าทำได้
ไปดีกว่า
เฮ้ย
ทำอะไร
ไอ้เหี้ยผมลุกว่ะ
เริ่มเห็นมาแล้ว
ลุกมาทำไมวะไม่เหลืออะไรในตัวผมแล้วครับ
แป๊บเดียวมืดอีกละ
เอาละแล้วกูกำลังจะตาย
ยักษ์คิ้วเหรอ
โอเคกูตาย
แม่ง
ไม่เห็นไม่เห็นชื่อยักษ์คิ้วอ่ะ
นี่แหละครับการใช้ชีวิตเอาตัวรอดและผมก็ได้ตายอีกแล้วนะครับคือถ้าไม่ตายนี่ก็ไม่ใช่ผมนะครับผมต่อไปนี้ก็คือการเกิดจากเตียนแล้วแหละเพราะผมไม่เดินไปละ คือตอนนี้ทีมเรามีฝรั่งหนึ่งคนนะครับชื่อว่า ดี วาย ก่อนก่อนหน้านี้มีคนหนึ่งชื่อโทชิโร่นะครับก็เป็นฝรั่งเหมือนกันนะครับมาจากอินเดียกับเวียดนามนะครับต่างคนพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลยโทชิโร่นี่เป็นคนที่ขยันขันแข็งมากนะครับปลูกผ้าไม่หวัดไม่ไหวผ้านี่คือแบบบ้านเต็มบ้านผ้าเต็มเมืองนะครับส่วนดีวายนี่ก็ฟาร์มแบบฟาร์มแบบวัวตายควายล้มอะครับคือยิงก็โหดแถมยังฟาร์มได้อีกครับมีดีวายทักสิบคนเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่มีใครสามารถที่จะโค่นอาณาจักรเราได้นะครับอันนี้เราอยู่กับรายการเดินไปบ่นไปนะครับผมก็โคตรไกลเลยครับเมืองเนี่ยนะฮะคือผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดผมมีชีวิตที่ไปรอดถึงฝั่งฝันได้เนี่ยคือเป็นชีวิตที่ประเสริฐมากแต่ไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามนะครับผมก็พยายามได้แหละครับแต่ตอนนี้ผมก็จะถึงละ
เป็นคนร้อง
โหคนไม่วิ่งเต็มเลยครับมีอาวุธด้วยนะผมดูทรง ผมเก็บอาวุธก่อนทำให้คิดซะว่า
เฮ้ยคลิกตรงไหนวะปลูกกดปลูกอยู่วะ
เฮ้ย แอบเด็ด นั่นแหละฮะคุณผู้ชมเกิดเตียงของจริงแล้วโอเคผมเกิด It's me it's me it's me
เกือบตายแค่สองจีกูไอ้เหี้ยไอ้อะ
Nice ในที่สุดผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ แม้ที่เขาว่ามีเก้าชีวิตเนี่ยผมมีสิบชีวิตยังไม่รอดเลย ดูก่อนมีคนไหม
ตีนี่ดิ
โอเคนะครับอันนี้คือพวกเราหมดเลยนะครับ
ใครเนี่ย
เฮ้ยมีคนต่องเต็มเลยสามคนรีบรีบปิดประตูมันกำลังมาทางบ้านเราใช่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  ทิศ เอ็น ดับเบิลยู
ต้องเปิดก่อนต้องเปิดก่อน
สามตัวสามตัว เร็ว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 เออโอเคโอเคโอเค
ยังไม่อัพเลย
มันเป็นเด็กมันเป็นเด็กแต่ก็อย่าประมาทเพราะเราก็เด็กเหมือนกันป สี่ ป ห้าตอนนี้ Fuck you Get out on the way This my bed ไอ้ดำใครอะไอ้ดำใครอะยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ใครไอ้ดำ
ไอ้ดำพวกเราปะเนี่ยเออ
นั่นดิดำมาใครไม่รู้พี่ไม่ยอมพูด
ใครไม่รู้เราใครไม่รู้
พวกเราปะเนี่ยพวกเรานั่งลงดิถ้าพวกเรานั่งลงดิ ว่าไม่ใช่ละมันจะแทงพี่ เออ
วันทิตวันทิตวันทิต
ลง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 
ดีดี
Hello motherfucker
ต้องต้องเลือดเลือดเหลือเท่าไหร่ต้องต้องมาข้างหลังสอง
Hit one hit one
ฮีดาวฮีดาวฮีดาว
Nice นี่แหละก็ผมช่วงแรกๆนะครับมันจะไม่ค่อยมีปืนกัน
หลังเฮ้ยหลังบีไฮบีไฮบีไฮ
โอ้เฮียมันจุกเฮียมันจุก
หลังโคตรโลเลยพี่เราจะตายหลังฮะอยู่ศพผมแล้วพี่
โดนโดนโดนล้มล้มล้ม
ไอ้ที่มันอยู่ไหนวะ
หลังหลังเอาตัวหลัง
บีไฮบีไฮบีไฮ
เวลิโลเวลิโลเวลิโล
โอเคโอเค โอ้ปรับสุดผมบอกเลยผมปรับกราฟิกตุกผมมองไม่เห็นอะไรเลยป่าเปิดหญ้าสีเขียวเต็มไปหมด แต่ทุกคนชอบผมก็ดีใจด้วยนะฮะคือภาพมันค่อนข้างที่จะสดใส yeah all day all day all day เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
น้ำนี่นี่เลยหน้าตาซึม
อุ้ยไม่มีน้ำตาย
เอ้า
ไหนตรงไหน
ใครเป็นอะไรตายอ่ะ
เดินหน้าตามตายเลย
What the fuck ผมไม่ทำอะไรเลยนะ ยืนเฉยๆตายอ่ะคืองงอ่ะ
วิ่งมาตั้งไกล
คืองง
เตียงอ่ะเตียง
วันเดทแต่มันแบบเดทเลยแบบเดทต่อหน้าต่อตาเลยอะ
มันวิ่งไปทาง
ผมไปผมไปผมไป
วิ่งไปทางนั้นแหละวิ่งไปทางกำแพงอ่ะ
ฮิโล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 
โอเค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 
ที่ไหนพี่ผมมาแล้วผมมา
เฮียมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ I'm reload I'm reloading ฮ่า
อ่าฮะอะไรนะ
จับจับพวกธนูขวานอะไรไปเลย
ตาย เด็ด
มันตายยัง
เจอสปาร์ตันกูไปถึงกับงูอ่ะยิงธนูไม่แม่นเว้ยเน้นระยะใกล้ ผมเห็นชื่อคุ้นๆว่า เอ็ม แอล เนี่ยเคยเห็นที่ไหนจริงๆมันเป็นชื่อก่อนหน้านี้ครับแสดงว่ามีแก๊ง เอ็ม แอล อยู่แถวนี้
พี่มียาร้อนพี่มียาร้อนพี่มียาร้อน
เฮ้ยเอาไปเรียนเอาไปเรียนเอาไปเรียน
เรียนเรียนพี่
ดึงให้หน่อยดิไอ้แคทดึงให้หน่อยดิธนูมันติดหลังพี่อะเอาออกไม่ได้
ดึงไม่ได้ไอ้ทาม ตายว่ะ
พี่จะตายอ๋อเจ็บว่ะ ระหว่างที่ฟาร์มอยู่เนี่ยก็มีการรบกันเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ คนนู้นคนนี้โดนนะฮะก็เลยต้องวิ่งไปช่วยกัน ดีวายดีวาย behind you behind you I give sword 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 sword
ดีนะไม่เจอว่ะ
ใต้ถนน
เฮ้ยเห็นแล้วขวาขวาล่างขวาล่างขวาล่างอุ้ยสามตัว
พี่พี่แชร์แล้วพี่แชร์แล้ว
พี่สามตัวอย่ากลัวพี่แค่สามตัว
ผมพี่ต้องวางเตียงใหม่ว่ะ
วันทิตวันทิตวันทิต
ไอดีวายมันเอาดาบไปสับแล้ว
ช่วยเพื่อน
โดนไม่ดึงนะ
ยังก็จะได้บิด kill him ดีวาย kill him
ได้
เอาแล้วครับชักจะสนุกแล้วสิโอเคเฮ้ยเยสโคตรเท่เลยว่ะเวลาเวลาเรากดค้อนอะเวลาเรากดค้อนอะไม่ใช่กดทีเดียวติดแล้วอะ
มันจะมีคน
เออมันจะมี cooldown โหลดเฮดดูทีนี้เรามึง
สองคน
ไม่ได้ดึงแบตแล้วไม่ต้องหัวร้อนแล้ว อันนี้คือติดหลังสีเหรอ
ใช่
พี่ช่วยเปล่า
ช่วยสังหาร
โอ้โหมันวิ่ง โลช้า
ตัวนึง
มา let's go help
ขวามึงตัวนึงสอง
มันอยู่ข้างบนชุดเหลือง
ขวาวะ
I see I see
สามตัวเลย
I see I see
ตายหนึ่ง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 เจ็บอีกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
three guy three guy
สี่สี่พี่น่าจะสี่
ยังอยู่ยุคธนูกันอยู่นะครับ แต่ดีที่ว่าเรามี double barrel
ได้สองได้สอง
In the tower, right?
Yeah.
One more one more last last one
Upper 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 we can I'm good you
ได้
let's go.
เฮ้ยมันโดดเหรอ
ขึ้นมาแล้ว I see I see I see
Yeah yeah yeah.
Hit one headshot headshot.
Let's go push, let's go push, let's go push.
ไป
Tai nang tai nang tai nang.
Nice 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 โอ้
เด็ด
เอาตรงก็มีไม่กี่แก๊งนะครับที่ร้านไซส์เนี่ยผมดูชื่อผมก็รู้แล้วว่าเป็นแก๊งไหน
เลยอ่ะ
ดังพอสองชื่อปุ๊บรู้เลยครับแก๊ง Forever นั่นเอง
Hey, you have green card? We have green card.
No.
I don't have I don't have.
เดินเราเดินแบบ
พี่บูมมีคัดการหลอดเด็ดมั้งดิ
ครับแล้วเนี่ยเอาดิครับอยู่เนี่ยก่อนแล้วเนี่ย
ตระกูลเรามีปืนใช้นะครับ คือ semi python แล้วก็ double barrel นั่นเอง
เข้าไปในลานซ้ายสองตัวพี่
เฮ้ยนอกรถตัวนึง
ตายหนึ่ง
นอกรถตัวนึงพี่
เฮ้ยข้างข้างในข้างในข้างในด้านซ้ายไอ้ปักอยู่ไอ้ปักอยู่หลังเดี๋ยวงงหัวแตก
ตัวเมื่อกี้เจ็บหนักแต่
ตึกโดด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 
กระโดดแล้ว
ตึกโดดสองตัวตึกโดดสองตัวตึกโดดสองตัว เจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
Yeah yeah two guy two guy.
Hit one hit two เราเจอคนในร้านไซส์ที่กำลังไล่ล่ากันอย่างเมามันเลย ใช่ปะวะหรือว่าเพื่อนเราขึ้นไปแล้ววะ
โอ้พี่ อยู่ข้างบนอ่ะ
สวย เอาเด็ดเอาเด็ดเอาเด็ด
นาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมมีตัวมีตัวอยู่ในรูฮัลโหลฮัลโหลมีตัวโดนโดน
เฮ้ย
ต่อต่อกระสุนเหลือเยอะปะ
อาการเห็นวัน
เหลือไปที่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปท่อนไปท่อนไปท่อนเฮ้ยข้างหน้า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 ธนู
เรื่องจะตาย
ตายหนึ่ง
Go back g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 o back.
ตายหมดตายหมดตายหมดไอ้เหี้ยชุดชุดอวกาศโอ้โหและนี่ก็คือชุดใหม่นะครับเป็นเป็น costume ชุดเดี๋ยวแล้วแม่งโคตรเท่นะคุณผู้ชม
หนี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 
ชาร์จตัวหนึ่งนะ
เก็บแล้วเก็บแล้วมันมีหกนัดมันมีหกนัด
ตายเหรอใครตายวะเนี้ย
มาชาร์จ
มันตายศพมันนั่นนะ
ศพมัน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 
มันมีอะไรบ้างพี่ทาม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยชุดอวกาศโคตรเท่โอ้ยเหี้ยโคตรเท่
ตัวโคตรอ้วนเลยพี่
โอ้ยตอง ไอ้
มันเป็น
เหี้ย
มินน่ะพี่ทาม
พวกผมจะไปซื้อการ์ดฟ้าที่เอาโพนะฮะแล้วจะไป water treatment ไปแลกการ์ดแดง
ตายอ่ะ
โอ้สี่ตัวห้าตัวเหี้ยไปไล่เหี้ยเราชุดอวกาศวิ่งไล่ยิงเพื่อนแล้ว
My God, I'm dead so many.
โอ้ I'm I'm run I'm run goodbye my friend
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอามันเอาไปแล้ว
What the fuck เอาฟิวออกเอาฟิวออกเอาฟิวออก มีคนเอาการ์ดแดงไปแล้วนะครับ คือช่วงนี้มันเป็นช่วง reserve มันก็ต้องหาของเรียนนะฮะก็เป็นธรรมดาที่ของจะหายนะครับ แล้วก็ต้องกลับบ้านกันแบบมือเปล่า อย่าทำตัวนั่ง
Kill that guy.
มันไปขึ้นการ์ดเอาวะ
บูมเอช
ขวา ตัวนึงขวาตัวนึง
Compound bro. Hey,
เอ้โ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 อ้ I'm I'm down I'm down
ของโคตรเยอะเลยพี่
I help you.
ไปอยู่ในลำซ้ายจน
โอ้ nice nice
เฮ้ยอยู่ในการ์ดแดงตัวนึงกันต่อ
ของมันยังเยอะเลย
ไอ้แดดหมายนี่ชื่อแดด
ไปเก็บไว้ดีกว่าวะ
Maybe.
Dead one.
U D B?
Yeah, friend.
วันนี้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 หนีเลยดิ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย ไปเอาการ์ดแดงที่ water ไม่ได้เลยมาเอาที่ power plant นะครับแต่ดันเจอคนเลยนะก็เลยวิ่งตามมา Two hit two hit
เอา
Three hit dead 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 Go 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 I cover.
มันมีคนในบ้านที่ผมล็อกรหัสดักไว้เพื่อนออกแล้ว
เอานะครับตอนนี้ผมมาบ้านใครไม่รู้ครับน่ากลัวเหมือนกันนะฮะเฮ้ยเพื่อนเราออกกระโดดดิ
บ้าน
jump check jump check
เนี่ย
เรื่องอัปเดตเลยวะมันเลยวะ
เปิดได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวแตก เฮ้ยโอ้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  เอส เอ็ม จี
เอ เจ
ใช่อ่ะ
ลั่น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 
พี่ไปหากันกัน
I'm dead ความซ่าเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ คือเรามีปืนแล้วเราก็ซ่าไงเราเลยไปบุกนะ เป็นไงล่ะครับ เจอเขา เอส เอ็ม จี งัดมาหน้าหงายเรียงตัวเลยครับ ตอนนี้กำลังหนีตายกันอยู่
พี่เข้าไปข้างใน
พี่มันเอาไม้ชาร์จ มันเอามาชาร์จแล้วมันเอามาชาร์จแล้วใจเย็นใจเย็น
ชี้โอ้ so many so many
reload อยู่
วันเด็ดวันเด็ดวันเด็ด
ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วสองตัวชุดชุดอวกาศตัวหนึ่ง
สี่ตัวสี่ตัว
Neil Armstrong coming oh fuck
One hit
เฮ้ย มันมี เอส เอ็ม จี อ่ะ เอามาจากไหนวะ
อนู
เออ
เชีย
จะได้จาก power plant นี่
Surprise motherfucker
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าร้อยห้าสิบ
เอาอวกาศมา
มาแล้วมาแล้ว
มันเอาอวกาศมา
เฮ้ยเฮียจีถึงนี่วะ
สู้อย่างสิงหรือจะหนีอย่างหมาตอนนี้คือต้องหนีแล้วครับแต่หนีไม่รอดนะครับดูเขาซอยหน้าแตกยับเลยนะครับพอส่องชื่อคนตายเนี่ยเอ้ามันคือแก๊ง ไอ เอ็ม แอล นะครับ
มันโดนผมยิง
เกิดพี่เกิด
เอส เอ็ม จี แม่งอย่าง low อ่ะ
เอส เอ็ม จี แตก เอส เอ็ม จี เด็ดเด็ดเด็ด เอส เอ็ม จี เด็ดเด็ดเด็ดโอ้โอ้โอ้
Go push
Take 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 เอส เอ็ม จี run run
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เจอไม่เจออยู่ไหน
บนข้างบนข้างบนหาเร็วหาเร็ว
หานี่ตรงนี้แถวเนี้ยแถวเนี้ยผมยิงแถวเนี้ย
หาเร็วหาเร็ว
ไหลมันไหลบอกว่าไหลบอกว่าไหลบอกว่า
Who is this Chun
เจอเจอเจอ
Kill kill kill. Kill this guy, kill this guy.
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีตัวนึงข้างหลังสอง
ใครวิ่งใครวิ่งไปเติมอ่ะ
ข้างหลัง
โอ้ run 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 สองตัวไม่เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ไปทางอื่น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 
เออผม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ชาร์จผมชาร์จ
อย่าเพิ่งชก
เอา
พี่ไม่ชุบพี่ยังไม่ชุบพี่ยังไม่ชุบไอ้เหี้ยล้มเลือดตกอย่าชุบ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 เล่นต่อเลย สงครามตอนนี้คือบนภูเขามีแต่ศพนะ สงครามภูเขานรก และตอนนี้ผมก็พยายามให้ตัวเองลุกแต่ปรากฏว่าไม่ลุกครับเพราะว่าเตียงผมก็น้อยมาก ผมเกิดอีกครั้งหนึ่งมากู้ศพนะครับ แต่ก็ไม่เจออะไรเลย
เติม
โอ้
มาไม่รู้มาไม่รู้
ยาวยาวเลย
โอ้
Dead one dead one
ชุดชุดชุดมาไม่รู้
Dead two
เฮ้ยชุดชุดผมมันเป็นมีคำ
ตรงม้าตรงม้าใครอะมันปะ
มัน
มัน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 
สี่ตัว
เยอะเลยอะ
ปืนครบมือ
โอ้โหยังไม่ทันลั่นไกเลยเจ็ดเป็ด
ไอ้เหี้ยมันสองคนคุมเข่าแล้ว
ยู เอ็น New T เฮ้ยไอ้นี่แก๊ง พี บี ไอ้แก๊ง พี บี เป็นแก๊ง พี บี เก่านะครับที่ผมรู้เพราะว่าผมจำชื่อบางคนได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ตอนนี้เตียงผมหมดบ้านแล้วนะครับระหว่างผมกลับบ้านเนี่ยก็เหลือบไปเห็น airdrop อยู่บนหัวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปเอา airdrop นะพรุ่งนี้กัน
ดันมาหา
ไอ้ทางไอ้ซินมี
Yeah, yeah, enemy, enemy.
โอ้ยนี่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 
เฮ้ยเอาโลวิ่งออกมาแล้ว
นี่นี่
เอาเข้าหัวเข้าตัวอีกนัดนึง
<laughs>
แทงมันตายแล้วตัวแทงตายแล้ว
ตัวนั้นสามนัดแล้วตัวนั้นสามนัดแล้ว
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ยังอยู่ในยุคสงครามธนูนะครับเพราะว่าปืนส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาเก็บไว้เรียนกัน
เราน่ากลัววะ
เอาเดี๋ยวรถ
ตั้งจุดยิงตั้งจุดยิงพี่
ผมเก็บเซตมาให้แล้วกันแล้วที่ทิ้งให้ในบ้าน
พี่บุ๋มวิ่งมาพี่บุ๋มวิ่งมา
แตกแตกแตก
ชุบให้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 
เฮ้ยหลังมา หลังมาหลังมาสองตัวหลังมาสองตัว
พี่บุ๋มขึ้นมา
มีปืนสองคนเลยมีปืนสองคนเลย อยู่ทางฝั่งตรงข้ามนะ ใครเก็บไว้ใครได้ไอ้ดอก
ที่ได้ป้อมปืน
ผมได้ป้อมปืน
ได้ป้อมปืนเองเองใช่ปะ
พี่ได้หัวป๋องกลับแล้ว
เฮ้ยผมไปดูหลังได้นะ
สวยสวยสวยป้อมปืนเดียวก้า
พี่โดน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 
จริงๆยุคนี้มันไม่ใช่ยุคธนูแล้วก็ไม่ใช่ยุคปืนครับมันคือยุคดาบนะครับเพราะว่าธนูเราก็หมดแล้วฮะตอนนี้นะเอาดาบมาลบแล้วผมอ่ะ พี่บูม พี่บูมพี่บูมมันมา พี่ต้องสู้แล้วเพราะว่าผมเอาดาบสปาร์ตัน พี่บูมผมจะสับมัน พี่บูมผมสับหน้ามันหนึ่งทีเจ็บมันเจ็บไอ้เหี้ยมันโดนสปาร์ตันผมมันร้องไห้แล้ว ผมจุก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  แอมเด็ด
ถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยใครโดนหมากัดมันนะ
กัดมันกัดมันกัดมัน
อุ้ย
ไอตูไปตูกัดมันไอตู สวยไอตูกัดมันไอตู
ผมผมผม
เอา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 กัดเพื่อนเรา ไอตูประกัดมันนี่ไอตู
เมื่อกี้กูได้ยินว่าไอตูนะไม่ใช่ไอตู
กลับไปไปกัดมันเลี้ยงไม่เชื่อจริงๆเลยไปกัดมัน อืม
ผมได้ยินไม่ค่อยชัดเลยเมื่อกี้
ได้ยินได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
เราเล่นมามากนะครับคือบ้านเราไม่โตปืนแล้วก็ไม่มีตอนนี้เดี๋ยวไปย่อยของกันดีกว่านะครับเอาของมาเดนปืน
ลูกป้องมันตียังเวอร์เลย
เราได้ของมาประมาณนี้ครับมีเหล็กไฮ scrap แล้วก็เหล็กนะครับผมก็เอาไปซื้อเตาเผาใหญ่นะครับแล้วก็เอาไปซื้อแปลงผักคือเราจะเตรียมปลูกผักทำการเกษตรนะครับแล้วก็เอาไปซื้ออ่า pickaxe ของต่างๆที่เอาไปใช้นะครับผมสักพักหนึ่งฮอก็มา hit I hit I hit hit two hit three อ่ะ
Holy shit.
โอ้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 
ล้าน ยี่สิบเองพี่ดาว
Holy shit we gonna die.
We don't have ammo.
Oh I don't I don't have ammo. <laughs> ปัญหาของเราตอนนี้คือไม่มีกระสุนครับแล้วก็ยาหมดครับผม
พี่กินเมียมอตู
I have four ammo so I I give you.
I I I just have two ammo.
Oh oh.
Okay, I take your semi rifle.
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับวิศวกร โอ้โว้
โอ้ nice.
ตอนนี้เราต้องการปืน เอ เค นะครับ ซึ่งต้องต่อหาอยู่บนลอนไซต์นะครับ แต่เพื่อนของโตซิโร่คนนี้นะครับเขาค้าปืน เอ เค ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการเตาเผา และแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะแลก trade ของกันนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยสามารถ craft เตาเผาได้นะครับผม และเขาเนี่ยต้องการเตาเผาพอดีเราก็เลยแลกของกันนะครับ แต่ว่าเขาต้องการอะไรแบบอีกนิดหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็โอเค ตามนี้แล้วก็แลกกันแล้วผมก็ได้ เอ เค มาใช้เพื่อคราฟไว้กันบ้านนะฮะ เราก็รอฮอนำต่อไปมานะครับ และอุปกรณ์การยิงเราก็พร้อมแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยบ้านเราไอ้เหี้ย
Perfect landing.
คือเป็นการยิงฮอที่โคตร perfect เลยครับ คือฮอแม่งตกในบ้านในรั้วเราเลยครับ
Spring, okay?
โอ้
โอเคโอเคโอเค
เอ็ม ทู
และ เอ็ม ทู ก็บอกแรกก็มาแล้วครับ เก็บไว้กันบ้านนะครับผม โอ้โห เหมือนเปิดกาชาครับดวงดีเกิน
เหี้ย
เฮ้ย นอกตี้ให้พวกเรา
ใครอ่ะยิงเลยพี่
สองตัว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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอีกตัวหนึ่ง
มันหนีไปแล้ว
พี่อย่างนี้ขนาดตกในบ้านมึงจะเอาอีกเหรอ
ไอ้เหี้ย
จริง
He help me.
มันตายแล้วพี่
เสียงเดินเท้า
ขามันยังอยู่
อยู่อยู่อยู่
เดิมประตู
เด็ดเด็ด
นายนายไอรูด
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วพี่
ไอ้เหี้ยตกในบ้านกูนะ
ไอ้เหี้ยมันตกในบ้านมึงคิดว่ากูจะออกมาเก็บของข้างนอกเหรอสำหรับคลิปไว้เนี้ยจริงๆมันก็มีอีกนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยติดถ่ายทำหนังอยู่นะครับคือเรื่อง The Joseph ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูเอานะครับหรือใครอยากจะดูไว้นี้เพิ่มเติมว่าเจออะไรมาบ้างไปดูได้ที่ช่องน้องต๋องนะครับมีช็อตปะทะ หนึ่ง วี สิบ ด้วยบอกเลยว่าโคตรมันนะครับผม